สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่วัดบ้านทึงเรามาตัวเจอจุดคัดกรองก่อนนะคะ
เฮ้ยวันนี้เรามีรำวงไหมเนี่ย
เราก็
เที่ยวสนุกนะคะทุกคนมา
36.4 นะคะ
วัดอุณหภูมิก่อนค่ะมือก็ได้ค่ะมือก็ได้
เราวัดอุณหภูมิ
จ้ามือก็ได้นะคะ
คราวนี้เราผ่านจุดคัดกรองแล้วนะคะเราก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็เดินเข้างาน
ลงทะเบียนคนหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้ภายในงานของวัดบ้านทึงนะคะวัดบ้านทึงอยู่ที่อำเภอสามชุกนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็จัดงานลอยกระทงนะคะ วันที่ 18 พฤศจิกากับ 19 พฤศจิกานะคะวันนี้เป็นวันที่ 18 นะคะถ้าใครได้ชมคลิปนี้แล้วนะคะสามารถมาได้นะคะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะวันที่ 19 นะคะอย่าลืมมาลอยกระทงกันนะคะนี่ก็คือร้านค้าในบริเวณ ของวัดบ้านทึงนะคะคุณผู้ชม เยอะอยู่นะคะร้านเยอะมากอ่ะ ร้านเยอะมากหลายอย่างมากเลยนะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าจุดลอยกระทงเขาอยู่ตรงไหนนะคะ คุณผู้ชมเข้ามารับชมนะคะเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาช่องของเราครั้งแรกนะคะรบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อๆไปนะคะคุณผู้ชม มากดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะไปเดินเที่ยวกันต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า มีอะไรกันบ้างนะคะมีร้านเข็มขัดแว่นตาร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านขนมจีนนะคะ นี่ แล้วก็ ร้านขายของเล่นเด็กๆก็มี <laughs> มีตุ๊กตาด้วย ตุ๊กตา <laughs> โอเคคุณผู้ชมข้างหน้านี้เป็นรำวงย้อนยุคนะคะรำวงย้อนยุค ก็ใครที่ขารำวงทั้งหลายนะคะมีรำวงย้อนยุคด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูซิว่า เราตรงไปทางนู้นก่อนดีกว่านะ ตรงไปทางนู้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปซอยอีกซอยหนึ่ง นะคะว่า แต่ว่าตอนนี้ เป็น ยังไม่เริ่มนะคะรำวงย้อนยุค รำวงย้อนยุคเขาก็ยังไม่เริ่มเพราะว่ายังหัววันอยู่เลย <laughs> ป้าพรมานี่ก็ประมาณ ยังไม่ทุ่มเลยค่ะ นะคะเกือบทุ่ม
ไปใช้
หอยทอดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาหมึกย่างมีหมดเลยนะคะ
คนเรือ
เดี๋ยวเราไปดูซิว่า นั่นแน่เลยทางข้างหน้านั่นเป็นจุดที่
หลวงพ่อบาน
เขาไปลอยกระทงกันนะคะ
ขอน้ำมนต์ของพ่อบานไป
เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะจุดลอยกระทง
ได้ของกิน
เขาเป
ท่าน็
นซุ้มไฟอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ให้ความเมตตา กับทุกคนที่มาบนบานศาลกล่าว
จุดลอยกระทง ว่าจะมีใครลอยไหมวันนี้นะคะ
เราก็จะมี หลวงพ่อพระธรรมนูที่ศักดิ์สิทธิ์เราก็
แต่จริงๆแล้ววันที่ลอยจริงๆก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ 19พฤศจิกายนนะคะ เป็นวันลอยกระทงนะคะแต่บางวัดก็ส่วนใหญ่ก็จะจัด2วันก็คือวันที่18กับ19พฤศจิกาย
อดีตเจ้าวาด ตรงนี้
นนะคะวันนี้เป็นวันที่18นี่สวยมากเลย
ในอุโบสถของวัด
สวย ไฟระยิบระยับนะคะประดับ อันนี้เป็นทางที่ลงไป ลอยกระทงนะคะเพราะว่า หลังวัดบ้านทึงนี้นะคะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะคะ ติดกับแม่น้ำท่าจีน เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า วันนี้จะมีคนลอยกระทงไหม แต่พรุ่งนี้เยอะแน่ พรุ่งนี้คงต้องเยอะแน่ๆโอ้โหจัดประดับได้สวยเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ ประดับได้สวยงามเลยมีไฟนั่น มาเลยมาเลยมาเช็คอินมาเช็คอิน ลอยกระทงปี64นะคะ ลอยกระทงวัดบ้านทึงปี64สวยมากเลยคุณผู้ชม วันนี้ยังไม่มีใครลอยหรอก เพียงแต่ เขาจัดประดับตกแต่ง นี่สวยค่ะสวยค่ะสวยไหมคะคุณผู้ชม นี่เป็นบริเวณที่ลอยกระทงของวันพรุ่งนี้นะคะ
พุทธศาสนิกชนที่จะ
คราวนี้เราเดินอีกซอยหนึ่งของวัดนะคะ
ใช้เป็น
เป็นร้านค้าอีกซอยหนึ่งของวัดที่มาตั้ง
ที่ขอเข้ามา ในการบูชาของ
ทางวัดเขาก็มีกระทงขายนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ขอราคาหน่อยครับ
ถ้าคุณผู้ชมมาไม่มีกระทงติดไม้ติดมือมาคุณผู้ชมก็มาซื้อกระทงได้นะคะ
ก็ ถ้าจะว่ากรรมการเลยครับผมกรรมการก็อยากได้ตังค์เยอะเหมือนกัน
นี่ มีหลายราคาด้วย นี่ เริ่มต้นที่20 บาท นะคะ20 30 40 50 60อย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะบอกว่า
มีกระทงขายนะคะไม่ต้องนำมา
โยมแห่งนี้ก็ใกล้เต็มที่ใกล้คลอดแล้ว
หรือ มาแบบไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยนะคะแวะมาเลยนะคะมีกระทงมีกระทง
ท่านเราไปชมความงามที่ ริมแม่น้ำ ปีนี้ก็น่าจะมี
นี่ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ
ความงามที่พอสมควร ไม่
ของกินมากมายเลยนะคะ
ใหญ่โตมากนะแต่ก็ เป็นอะไรที่พอสมควรครับ ท่านลองไปดูนะครับว่ามีประดับไฟก็พอสมควร ปีนี้นะ จะบอกว่า ปีนี้เรา
มี
คาราบาวด้วย
ภาพยนตร์กลางแปลงด้วยนะคะก็คือหนังนั่นเองนะคะ
หลวงพ่อคารา
มีให้ดูด้วยนะคะ
วงคาราบาว
แต่พรุ่งนี้คิดว่าคนน่าจะเยอะกว่านี้นะคะแต่วันนี้คนที่มาก็น่าจะมาแบบว่ามาหาอะไร
ก็จะ ครับ
กินกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชม
อายุ
ไอ้ช้าง <laughs> คุณผู้ชม ลองมานะคะลองมาดูนะคะคุณผู้ชมก็ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะสืบสานประเพณีไทยเรานะคะคือลอยกระทง โอเคนะคะคุณผู้ชมคะก็ถ้าใครอยากจะลอยกระทงแล้วไม่รู้ว่าที่วัดไหนจัดบ้างนะคะ ของอำเภอสามชุกนี่ก็คือมีที่ วัดบ้านทึงนี้นะคะแล้วก็วัดคลองขอม วัดบางขวางไม่แน่ใจนะคะอันนี้ไม่แน่ใจ โอเคค่ะคุณผู้ชมพามาชมงานลอยกระทงคือวันนี้เป็น วันที่เขายังไม่ลอยหรอกแต่ว่ามีร้านค้าและมีคนมาเดินเที่ยวแล้วนะคะคุณผู้ชมชมคลิปนี้แล้วพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะมาลอยกระทงกันนะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ